ที่แกถอดรองเท้าแล้วเอารองเท้าผู้หญิงใครสักคนเลยมาใส่แบบชัดเลย
ชัดเลย
ชัดเลย
สามยังอยู่ครับได้เลยครับ
เนี่ยเราเริ่มเราเริ่มสงสัยกันแล้วดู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 จากการยืนไม่เหี้ยป้ายเหลียว
ไม่ได้แอบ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 เหมือนกันเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่วะ
เชียร์ใครก็ดีแล้วก็จำไว้นะครับว่า
เออเออ
ใครได้ดี
เขามีอะไร
มีอะไรอีกวะ
ก็คือดี
เรียกสองคนเลยไม่เรียนล็อกดูหันไปดู
เออ
ใครเชียร์ใครก็
ล็อกแล้ว
ให้ผมอ่านดีผมจำไม่ได้
มาสิ
นี่ใครเนี่ยอ๋อพี่พี่ปิ๊ก
โอ้ไทยอร่อยเหรอ
โอ้
ไล่วีนะครับน้อง
วีหนึ่งครับ ไทยวีหนึ่งครับ
ต้อง วีหนึ่งครับผมอ้ามวีสิบเอ็ด
บิ๊กวีห้าค่ะ
บิ๊กวีห้า
ดิววียี่สิบสอง
ดิววียี่สิบสอง
แวววีสิบสาม
แวววีสิบสาม
ลินวีเจ็ดค่ะ
ลินวีเจ็ดจอยวียี่สิบสี่
แพรววีสิบห้าค่ะ
แพรววีสิบห้า
วีสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดค่ะ
วีตัวเอง
วีสิบเจ็ดค่ะ
มีอะไรไหมอ่ะแนะนำนะ
ว่าพี่กันเดี๋ยวเขาจะมาสอนอูพี่
ไม่เรียนเหรอ
ยี่สิบเอ็ดคนนะครับ
ร้องเพลงเหรอ
ที่จะได้
ตัดเล็บมาดี
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยเรียนร้องเพลง กินข้าวก่อนครับ เรียนร้องเพลงแล้วก็ผู้ใหญ่ใช่พี่ กินข้าวก่อนเรียนร้องเพลงแล้วผู้ใหญ่นะ
ไป เดี๋ยวไปห้องไว้กันก่อน ไปห้องไว้ก่อน
ทุกคน
ทุกคน
ไปทำไมอ่ะ
มาครับ
ไปทำไมพี่
เดี๋ยว Music Concept เขาจะมา
หมายความว่า
ไปห้องไว้
สามคนในกลุ่มของท่านเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะได้ขึ้นเวทีแห่งนี้นะครับ
เนี่ยป้ายมันเหลือ
เจมน้องทีม
เอาเชียร์กันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจกันหน่อย
แม่พี่หลิน
ในเรื่องของกติกาของ True Academy Fantasia ในซีซั่นนี้เนี่ยเราต้องการผู้หญิง สิบสอง คน
ตอนนั้นหนูก็งง
นี่เห็นปะมีเซอร์ไพรส์ตลอดอ่ะ
จริงตั้งแต่แรก
เราได้มาแล้วผู้หญิง สิบสอง คน
ก็แบบพูดอยู่เอ้ย
ผู้ชาย
เอ้ย
เก้าคน เราต้องการผู้ชายอีก สาม คนนะครับสามที่นั่งนี้เป็นสิทธิ์ของฝ่ายชายครับ
ผู้หญิงแบบผู้หญิงเป็นอะไรที่ใจหายมาก
ประกาศชื่อมาพี่ยังจะร้องไห้อยู่เลยเว้ย
ยืนขึ้นครับ
อือหือ
เอาไว้ป้ายเอิงเพิ่งเห็น
ผมจะประกาศหมายเลขที่จะได้กลับขึ้นบนเวทีแห่งนี้ และนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับโอกาสเป็นหนึ่งในผู้ที่ก้าวเข้าสู่บ้าน True Academy Fantasia เอาเชียร์กันเลยนะครับใครชอบใครเชียร์ใครว่ากันมาเลย
เชียร์ใครกันเหรอโทษทีนะ
อุ้ยเพิ่งเห็นมา
พี่บีบหัวหน่อยพี่บีบหัวบีบหัว
เอาเชียร์กันเข้าไปทั้งหมดอยู่ที่ผมคนเดียวนะครับ
เชียร์เข้าไปทั้งหมดที่
เต็มเต็มเต็ม
ถ้าพร้อมแล้ว
เชียร์เข้าไป
ผมจะประกาศหมายเลขแรกที่จะได้กลับขึ้นเวทีแห่งนี้ได้แก่
เจม
เจมก่อน
เอ
ดูหน้าพี่เจมส์
สอง
ดูหน้าเจมดูหน้าเจมส์
เก้า
ทุกคนหันไปมองข้างหลังทุกคนหันไปมองข้างหลังเจมส์มาทำไม
เจมอยู่ข้างหน้าเดินไปแล้วจ้า
ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาอยากสร้างความภาค
ทุกคนไปมองข้างหลัง
มียักษ์มียักษ์
วันนี้
อาม้ามองแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาม้ามองอยู่
ศูนย์สองเก้าน้องเจมส์ครับ
อาม้ายิ้มเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาม้ายิ้มเลยตอนที่ประกาศว่าเขาหลอกอาม้ายิ้มแก้มปริเลย
เหลือสิบเจ็ดเหลือสิบเก้าเหลือยี่สิบเอ็ดครับสิบเก้าครับ
มามีเห็นเปล่ามามีดีใจ
เก้าศูนย์สอง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาเดินมายิ้มเลย
ได้มีอะไรมาลุ้นกัน
ก็อย่างนี้แหละมารักลูก
สิบครับยินดี
ทำไมแกต้องมาได้วีติดกับฉันด้วยวะ
ก็คนมันดวงสมพงษ์กันน่ะ
อีกคนนะครับ B A
พี่บีผัวต่อบีผัวต่อ
เยอะเจม
ต้องบีผัวต่อบีผัวต่อ
ศูนย์ ศูนย์ สองครับ
ใครอ่ะ
Kacha
พี่ทีมพี่ทีมเอาหาก็หาหา
สำหรับคนนี้เนี่ยออดิชั่นมาแล้วสาม
เฮ้ยพี่กิน
ในที่สุดปีนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีครับน้อง Kacha
ร้องร้องไห้
ปีแล้วนะ
โอ้ยน่าสงสารอ่ะ
เปล่าว่าถ้าปีนี้ไม่ได้ปีหน้าจะได้
พี่ขอโทษนะนั่งทับแว่นตากี่บ่า
ดีปะ
กินมือกินมือเหรอ
อย่าทะเลาะกัน Tao Kacha
แต่ในปีนี้ประสบความสำเร็จนะครับน้อง Kacha เลือกหมายเลขอะไรครับก็ยังเหลือ
นี่ก็มีขา
กับยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดครับ
เย้
เอา เอา แค่นี้มาแก้แค้น
เฮ้ยได้ยินข้างยูกิด้วยอ่ะ
แค่นี้มาแก้แค้นหรอพี่
สามครับ บี สาม ยินดีด้วยครับ
เขาแต่งญี่ปุ่นกันขนาดนี้
และเหลืออีกหนึ่งเดียวคนนี้
ตอนนี้แบบปวดเท้ามากเอาแม่มาถนนรุ่น
แม่
แม่แม่
เก่งกว่าลืม
เฮ้ยนี่แฟนคลับ
เอ
เห็นอะไรหรอเห็น
หล่อหล่อ
เฮ้ยหล่อมากอะ
หล่อ
สามสอง
ทำไมประกาศเร็วจังอ่ะ
ทุกคนก็หากัน
ศูนย์สามสองทีมครับ วันนี้มีตั้งใจสูงมาก
มาดิมา
เกือบทั่วประเทศ
มากันเจ๊กอะ
มาห้องไว้
มีครับพิเศษห้องไว้มาจาก ใครที่เจอ